ในคลิปก่อนเราได้พูดถึง chart pattern กลับตัว 3 รูปแบบในฝั่งของขาลงหรือ bearish กันใช่ไหมครับ ในคลิปนี้เราจะพูดอีก3 chart pattern ในฝั่งของขาขึ้นหรือ bullish กันบ้าง สวัสดีครับ ผมอ๋องจิราพิพัฒน์และนี่คือ Trading Tips รายการที่จะบอกทุก tips เผยทุก trick ในวงการการเทรดเพื่อให้คุณเป็นเทรดเดอร์ที่ทำกำไรในตลาดได้อย่างต่อเนื่อง pattern แรกก็คือ Inverse Head and Shoulders ชื่อดูคุ้นๆ ก็ถูกแล้วครับ มันก็คือการเอา Head and Shoulders มากลับหัวนั่นเอง พูดงี้ก็ง่ายเลยครับ เพราะจุดสังเกตมันก็เหมือนเดิม ทั้ง neckline ทั้งจุดเข้าเทรด เราแค่กลับหัว Head and Shoulder แค่นั้นเอง pattern ที่ 2 Double Bottom จับ Double Top กลับหัว ถ้า Double Top มันเป็นการที่ราคาพุ่งขึ้นจนเกิดยอดแหลมๆ2ยอด Double Bottom ก็คือการที่ราคาพุ่งลงจนเกิดปลายแหลม 2 ปลาย บางครั้งก็อาจจะมี 3 ที่เรียกว่า Triple Bottom วิธีเข้าออเดอร์ก็เหมือนกับ Triple Top เลยครับ แค่มันกลับหัวเท่านั้นเอง pattern สุดท้ายมีชื่อว่า Cup and Handle อันนี้ไม่ได้เอาอะไรมากลับหัวแล้วนะครับ โดย pattern นี้จะมีรูปทรงเหมือนแก้วที่มีมือจับเหมือนชื่อของมันเอง จุดเข้าใน pattern นี้ก็คือตรงนี้เลยครับ พูดง่ายๆก็คือให้มัน confirm breakout ก่อนค่อยเข้าเทรด และทั้งหมดนี่ก็คือ chart pattern กลับตัว 3 รูปแบบในฝั่งของ bullish หรือขาขึ้นครับ ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาด tips และ trick ดีๆในการเทรดที่เราจะมาบอกกันในรอบหน้าครับ